สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำอุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับของ อะไหล่เชื่อมอาร์กอนนะครับ ตู้ TIG นะครับสำหรับตู้ TIG นะครับ ตัวนี้ที่ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ก็จะมี ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก นะครับแบบแก๊สแยก ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก แบบแก๊สรวมนะครับ แล้วก็เป็น ดับเบิลยู พี สิบแปด นะครับ สิบแปด จะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก แบบแก๊สแยกก่อนนะครับ ที่เรานิยม เครื่องของ Rilon ของเราใช้กันอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่า ปึ๊บ นี่นี่จะเป็น ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก นะครับ อ่า ดูสวิตช์ก่อนนะครับ อ่า ดูอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับ อ่า ของทางร้านนะครับ จะมีสวิตช์แบบมีน็อตนะครับ ซึ่งเวลาใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ เชื่อมแบบกดรัวๆปุ๊บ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 อย่างเงี้ยครับ โอกาสที่ว่าสวิตช์มันจะเริ่มถอยหลังถอยหลัง มันก็จะมีปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ของเรานะครับ มีน็อตยึดอย่างดีเลยนะครับ มันก็จะทำให้ ใช้งานได้ระยะยาวขึ้นนะครับ อืม มันจะไม่ทำให้สวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์เคลื่อนได้นะครับ แล้วก็ปลอกนะครับ ปลอกจะเป็นแบบปลอกยีนนะครับ ปลอกยีนกันไฟนะครับ ปลอกยีนกันไฟอย่างดีเลยนะครับ แบบเป็นซิปนะครับ อ่า สายสวิตช์นะครับ สายสวิตช์ใหญ่หน่อยนะครับ อ่า กันการกระชากดึงนะครับ สายแก๊สนะครับ สายแก๊สจะเป็นแบบถักอย่างดีเลยนะครับจ้ำอย่างดีเลยนะครับ สังเกตดูนะครับจ้ำแบบดีเลยนะครับ มั่นคงแน่นเลยนะครับ อ่า ส่วนข้อต่อตัวนี้นะครับ ข้อต่อสายไฟ อ่า สายไฟจะเป็นแบบเต็มนะครับ สายไฟจะเป็นแบบเต็ม ยี่สิบห้า แบบเต็มนะครับ อ่า ส่วนข้อต่อนะครับ ข้อต่อแต่ละตู้นะครับ แต่ละตู้แต่ละอย่างนะครับ แต่ละยี่ห้อมันก็จะต่างกันออกไปนะครับ อ่า อ่า มันก็จะมีข้อต่อแบบเป็นยูโรนะครับ เป็นยูโร สิบยี่สิบห้านะครับ แล้วก็เป็นยูโรนะครับ สามห้าสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบนะครับ ส่วนแบบเกลียวก็คือแบบไทยนะครับ แบบไทยก็จะมีตั้งแต่สิบยี่สิบห้านะครับ สามห้าห้าสิบ แล้วก็ห้าสิบเจ็ดสิบนะครับ ก็จะต่างกันออกไปนะครับ แต่ละตู้แต่ละยี่ห้อก็จะต่างกันนะครับอ่า ส่วนสวิตช์นะครับ สวิตช์ก็จะต่างกันนะครับ สวิตช์ก็จะมีแบบบางทีก็ ปลั๊กเขียวบ้าง ปลั๊กเงินธรรมดาบ้างนะครับ ก็ต้องดูกันดีๆนะครับ ตัวนี้ แต่ของเรามีพร้อมบริการหมดครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ ใช้กับรุ่นเก่านะครับ ก็คือตู้พานานะครับ เป็นแบบ ข้อต่อใหญ่นะครับ ปลั๊กสวิตช์ตัวใหญ่นะครับสองพินนะครับ แล้วก็จะเป็นจ้ำหางปลานะครับ หางปลาถ้าเป็นรุ่นพานานะครับ ส่วนตัวแก๊สนะครับ ตัวแก๊สอ่าสังเกตดูนะครับเขาจะจ้ำมาอย่างดีเลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากตัดนะครับ เราไม่อยากตัดเราใช้เป็นตัวแปลงเอานะครับ อ่าตัวแป้งนะครับ สิบสี่เป็นสิบหกนะครับ สมมุติว่าหน้าตู้เขาเป็นสิบสี่มิลใช่ไหมครับเราก็ขันขันใส่ไปเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นสิบสี่มิลนะครับ แล้วก็มาเข้าท้ายสายเราได้เลยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องไปตัดจ้ำใหม่นะครับ อ่ามันจะได้ดู สวยงามนะครับ แน่น มั่นคงนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวแปลงนะครับ ตัวแปลง สิบหกเป็นสิบ สิบสี่เป็นสิบหกหรือว่าสิบหกเป็นสิบสี่นะครับ ของเราก็มีนะครับ อ่า ตัวนี้เขาเรียกสายแก๊สแยกนะครับ สายแก๊สแยก อ่าข้อต่อของสายนะครับ อ่าสายเขาเรียกสามตัวชุด ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก นะครับ สามตัวชุด ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก นะครับ ตัวนี้จะเป็นแก๊สแยกนะครับอ่าเรามาดูข้างในนะครับ ส่วนข้างในนะครับจะอยู่ลักษณะนี้นะครับดูการสังเกตการจ้ำนะครับ การจ้ำ ตัวนี้สำหรับแก๊สแยกนะครับ ต้องแยกกันนะครับ ตัวนี้สำหรับสายแก๊สแยกนะครับ ดูนะครับ การจ้ำนะครับ การจ้ำสมมติว่านะครับ เราจะจ้ำเราถอดปลอกตรงนี้ออกก่อนนะครับ ปลอกตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมีสายไฟนะครับ สายไฟเส้นหนึ่งนะครับ ปึ๊บนี่นะครับสำหรับจ้ำนะครับ จ้ำปึ๊บเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ ห้ามเลยเข้าไปข้างในนะครับให้มันอยู่ ระหว่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็จ้ำตรงนี้ลงไป